เราไม่เคยมองตัวเองว่าเราเป็น spa operator นะครับ เราเราคือ wellness space operator นะครับ เราเป็นเราสร้างพื้นที่ให้คนที่รักในการดูแลสุขภาพนะครับ มานะครับมาใช้เวลาหลบหลีกความวุ่นวายของชีวิตของคนเมืองนะครับ เรารูปแบบการให้บริการของเราเป็นแบบ day day pass นะครับเพราะฉะนั้นโมเดลของเราคือการเอา space คนสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้นานแค่ไหนก็ได้นะครับ เรามี operating leverage นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ space โมเดลของเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตรงกับนะครับจำนวน therapist หรือจำนวนห้องนะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ความครบวงจรรูปแบบการให้บริการไม่เหมือนกันนะครับ Brand Identity เราก็ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ สังเกตได้ว่า หลาย ๆ ที่นะครับ ถ้าเกิดเรามองกันทั่ว ๆ ไปสปาส่วนใหญ่ก็จะแทบจะแยกกันไม่ออกครับ หน้าตาคล้าย ๆ กัน branding อะไรก็เหมือน ๆ กันนะครับ Identity ของ Yunomori เองเนี่ยก็ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ Client เองก็ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งใน success factor นะครับที่ที่ทำให้คนเนี่ยจดจำเราที่ทำให้แบรนด์ Yunomori เป็นที่นิยมนะครับในกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของศักยภาพของ location ต่างๆนะครับอันนึงที่เราก็ต้องถือว่าเราภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับคือ location ของเราแต่ละที่เนี่ยเป็นเป็นเป็น stand alone นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่ในโรงแรม เราไม่ได้อยู่ในห้างนะครับ เราไม่ได้ต้องพึ่งพิงนะครับ traffic จากโรงแรม หรือเราไม่ต้องไปยืมจมูกใครหายใจนะครับ ก็ต้องบอกว่าคนที่มาที่ Yunomori ตั้งใจมาครับ ตั้งใจมา เราถือว่าเป็น destination spa ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของแบรนด์เรานะครับ
นะการเติบโตเนี่ยมันจะมาการเติบโตจากหนึ่งนะครับตัว Yunomori เดิมที่เรามีอยู่ นะครับถ้าเกิดเข้าไปดู นะครับในเรื่องของจำนวนคนที่มาใช้บริการมันเพิ่มขึ้นมาโดยตลอด นะครับอันนี้คือการเติบโตด้วยตัวของ existing ที่มีอยู่ ไปดูนะครับ ค่าใช้จ่าย spending per head นะครับอันนี้ก็คือเปิดเผยไว้ในหนังสือ ชี้ชวนด้วยเช่นกันนะครับว่า spending per head เนี่ยก็เติบโตนะมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆว่า ถ้าเราพูดถึงร้านอาหารเนี่ย spending per head หรือเข้าไป ticket per ticket เนี่ยเราไม่ได้ drop นะในช่วงที่เศรษฐกิจ ไม่ดี spending per head เรายัง มีการโตนะฮะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นตัวที่จะสะท้อนถึงว่าระหว่างทางที่เป็น existing เนี่ยนะครับมันโตไหมนะครับบวกถึงสาขาที่เราจะขยายนะครับทั้งคลายทั้งพักนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็คือไซส์ M ไซส์ S นะซึ่งเราก็จะมีบอกหนังสือชี้ชวนเช่นเดียวกันว่าเรามีการขยายเนี่ยกี่สาขานะ
ไม่น้อยกว่าเจ็ดสาขา
ไม่น้อยกว่าเจ็ดไม่น้อยกว่าเจ็ดสาขานะครับอันนี้คือจะเป็นส่วนที่มาเติมจาก existing ที่เป็นการขยายตัวได้เร็วเนื่องจากใช้เงินลงทุนน้อย
เติมเต็มประสบการณ์การพักผ่อนอย่างสมบูรณ์แบบ
นะครับพอปีเจ็ดสิบ
ระบบ ONSENS นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลเรื่องคุณภาพในการพัก
นะครับก็จะไปเป็นเรื่องของทองหล่อ นะครับคราวนี้ทองหล่อสปาเปิดเนี่ย
มันไม่ในทุกพื้นที่ทั่วโลก
นะครับมันก็มีคำถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะ success มันจะ
เราเชื่อมั่นในแนวคิดของ Wellness Lifestyle มันคือการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืนและการใช้ชีวิตอย่างสมดุล
break even เมื่อไหร่ คนจะมาไหม นะครับ
เราได้เอาแนวคิดนี้มาพัฒนาและก็สอดแทรกเข้าไปในผลงานของเรา
ซึ่งอันนี้เนี่ย มันเป็นอย่างที่ป๋าต้อมบอกว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตที่ทุกคน
การพัฒนาที่ยั่งยืนคือรากฐาน
question นะแต่สิ่งที่เราอธิบายได้หรือเราตัดสินใจถึงบริษัทตัดสินใจที่จะทำเนี่ย มันคือมาจากประสบการณ์ นะฮะความสำเร็จที่เขาทำมาตั้งแต่ day one สิบสาม ปีแล้วที่ เอ่อ ไอซอยสุขุมวิทยี่สิบหก นะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จนะครับมาทำตอนสาทรใช้เงินลงทุน double นะฮะจากสาขาสุขุมวิทที่ประมาณเจ็ดสิบล้านเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับช่วงที่โควิดพอดี ก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ใช้เวลาแค่ประมาณสัก ทุกสาขาประมาณสามเดือน break even คือ net profit พี แอนด์ แอล เนี่ย สีเขียวคือเป็นบวก นะครับเพราะฉะนั้นทองหล่อนะครับในเรื่องของความคาดการณ์ก็เช่นเดียวกันนะครับว่าคิดว่าเมื่อเปิดบริการแล้วนะครับก็ภายในสามเดือนเนี่ย ก็น่าจะ break even ที่ทำให้กำไรสาขานั้นมาเป็นบวกเช่นเดียวกัน